เมื่อนักท่องเที่ยวเที่ยวเชียงใหม่ และกินอาหารเหนือแบบแท้ๆ คุณแบรนดอนและแอนจ้าสองนักท่องเที่ยวชาวแคนาดา พวกเขาได้ลองกินอาหารเหนือแบบแท้ๆ แบบที่คนท้องถิ่นกินกัน วิดีโอนี้พาไปสำรวจอาหารไทยเหนือแบบจัดเต็มที่เชียงใหม่ โดยเน้นอาหารท้องถิ่นที่ทั้งเผ็ดและแปลกใหม่ ดังนั้นรอไม่ไหวที่จะได้มากินอาหารในวันนี้ เขาเริ่มจากการมาที่ร้านเฮือนใจยอง ซึ่งดูน่าทึ่งมาก มันตั้งอยู่ในบ้านสไตล์เหนือ บนเสา สามารถทานอาหารข้างบนหรือข้างใต้ได้ด้วย พวกเขามีของตกแต่งเจ๋งๆทุกที่ มันเหมือนสวรรค์ และพวกเขาก็ได้สั่งอาหารอย่างเต็มที่ ดังนั้นรอไม่ไหว และคุณต้องนั่งบนพื้นเมื่อขึ้นไปข้างบน ดังนั้นต้องถอดรองเท้าด้วย ตอนนี้กำลังนั่งอยู่บนเสื่อแบบไทยๆ ดังนั้นมันจึงเป็นแบบดั้งเดิมสุดๆ ชอบมาก และอาหารก็ดูดีมาก ตื่นเต้นสุดๆ เมนูที่พวกเขาสั่งในวันนี้มีน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล ข้าวเหนียว ไก่อบสมุนไพร แกงขนุน หมูทอด สาป่าข่า ชาไทย หนอนไม้ไผ่ น้ำพริกหนุ่ม เผ็ดกลางๆ รสชาติต้นตำรับ ทานคู่กับผักสดกรอบ น้ำพริกอ่อง รสชาติคล้ายซอสมะเขือเทศเผ็ด มีหมูสับและกะปิผสม แกงฮังเล หมูชิ้นใหญ่ นุ่มละลายในปาก มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวจากขิงดองและถั่วลิสง นับเป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ดีที่สุดที่เคยกิน ไก่อบสมุนไพร ไก่นุ่มมาก รสชาติสมุนไพรเด่นชัด ไม่เผ็ดเกินไป แกงขนุน ขนุนอ่อนนุ่มมาก มีรสเผ็ดและหมูเปื่อยนุ่ม หมูทอด รสชาติดี มีซอสจิ้มหวานๆ อร่อยมาก สาป่าข่า สลัดสมุนไพรสับ รสชาติสดชื่น เปรี้ยว มีแคบหมูและหอมเจียวทอดกรอบด้านบน รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนอาหารไทยทั่วไป ชาไทย หอมอร่อย ไม่หวานเกินไป นี่คือวันที่สองของการกิน และมาที่ร้านชื่อลาบต้นก๋อยสำหรับอาหารจานต่อไป พวกเขาได้สั่ง ลาบดิบ หมูทอด แกงอ่อมเนื้อ ลาบหมูคั่ว ลู่หมู ลองมาชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยกันขนาดไหน ลาบดิบ เนื้อควายสับละเอียด ผสมเครื่องเทศ สมุนไพร กระเทียมกรอบ และดีวัว ซึ่งให้รสขมจัด เป็นจานที่แปลกและน่าตกใจ แต่กลับอร่อยอย่างน่าประหลาดใจ หมูทอด รสชาติอร่อยสุดๆ เป็นหมูทอดที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ลาบหมูคั่ว ลาบหมูสับ รสเผ็ดร้อน มีหอมเจียวทอดกรอบด้านบน รสชาติดีกว่าแบบดิบและไม่ขม ลู่หมู ซุปเลือดหมูข้นๆ ท็อปด้วยหมี่กรอบและสมุนไพร รสชาติเผ็ดร้อน สดชื่น ไม่มีรสคาวอย่างที่คิด